เหมือนที่ว่า
เป็นกินบ่เนี่ย เวลาหักตกปลา เดี๋ยวอย่าดึงอย่าดึง เปียกนี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นซีเลนไหมแล้วมึงเป่ายางอ่ะ แล้วเข่ากูเปียกไปแล้ว เออ มันตีนละเดี๋ยว วิ่งลงกันมาแย่ก็ตีปีกว่านี้ รวมเร็วนี่ ลงวิ
ไม่ได้
หอยแครงตัว ไปดู
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาไปจับ
ให้กูถาม
อืม หอยแครง
อ่าฮะได้ครับ อ่า
อันนี้อะไรเยอะ มีหอยแครงเนี่ย
อืม
ไอ้นั้น
เฮ้ยดูครับนี่ผลงานครับผลงาน น้ำจิ้มซีฟู้ดอืมอร่อยเลย นี่อันนี้ก็ใช่ครับ หม้อเบลเลอร์เลยครับอืม ปูใบครับ กล้าม เนื้อเน้นๆ นี่ครับ จะกินบ่ครับจะกินบ่ อืม อันนี้จัดการเรียบร้อยแล้วครับนี่ พูนครับ ผู้เพิ่น กิน